祝大家金玉满堂，五福临门。
草木作纸，五色斑斓。
งานราตรีฉลองตรุษจีนปี สองพันยี่สิบห้า หรือชุนหว่าน จัดโดย China Media Group หรือ ซี เอ็ม จี เริ่มขึ้นในคืนวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม เวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาในกรุงปักกิ่ง งานในปีนี้รวมการแสดงที่น่าตื่นเต้นหลายชุด เช่นการร้องเพลง เต้นรำ การแสดงตลก โอเปร่า ศิลปะการต่อสู้ และมายากล นอกจากเวทีหลักในกรุงปักกิ่งแล้ว ยังมีการแสดงจาก สี่ เวทีย่อยทั่วประเทศ คือที่ฉงชิ่ง เมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย เมืองลาซา เขตปกครองตนเองซีซาง และเมืองอู่ซี มณฑลเจียงซู งานราตรีฉลองตรุษจีนปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ จัดขึ้นด้วยแนวคิด ปีงูปลุกจิตวิญญาณในตัวคุณ เป็นการผสานวัฒนธรรมดั้งเดิมเข้ากับการแสดงที่ทันสมัย นำเสนอทั้งการเฉลิมฉลองที่มีชีวิตชีวา และมุมมองที่น่าตื่นเต้นในอนาคต การจัดงานราตรีฉลองตรุษจีนปี สองพันยี่สิบห้า โดย ซี เอ็ม จี ปีนี้ ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เทศกาลตรุษจีนได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้โดยองค์การยูเนสโก งานราตรีฉลองตรุษจีนออกอากาศครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่สำคัญสำหรับการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีน และสร้างสถิติจาก Guinness World Records ว่าเป็นรายการโทรทัศน์ประจำปีที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลก
亲爱的观众朋友们，大家过年好！这里是中央广播电视总台二零二五年春节联欢晚会的直播现场，我们和全国各族人民、全世界的中华儿女一起迎接乙巳蛇年的到来。